สวัสดีค่ะ วันนี้ซ่ามาร่วมทำบุญกับ Green On TV นะคะ ได้รับคำท้าจากคุณแอม PR ของ Honda อนุภาพนะคะและซ่าจะขอท้าต่อคือหนึ่ง DJ โบกี้93 Greenfm นะคะ คนที่ 2 คือคุณเปิ้ลผู้บริหาร Honda อนุภาพค่ะ คนที่ 3 ต่อไปคือคุณป๊อปภูเก็ตท็อปโมเดล เดี๋ยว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 จะพึ่งนะคะ ไม่กลัวเลยค่ะ ไม่กลัว แต่งหน้าพร้อม waterproof แต่
ไปช้านะครับ
ขอเดินข้างเธอ เธอก็คงไม่รู้หรอกว่าปากกับใจมันไม่เคยเชื่อมกัน ขอ
เห็นไหมคะ
เดินจูงมือ
มาสคาร่ายังอยู่
แต่คงไม่ถืออะไรไม่ใช่
waterproof ค่ะน้ำกันน้ำแต่ไม่กันน้ำแข็งนะคะ
ก็เพราะรักเธอจะล้นใจจะบอกว่ารักเธอ
โอเคซ่าแฮชแท็กแล้วนะคะว่าจะเป็นใครบ้างคนที่ได้รับคำท้าเนี่ย ตอบตกลงมาเร็วๆนะคะ แล้วก็เราร่วมช่วยกันทำบุญค่ะ เพราะผู้ป่วยรออยู่นะคะ
ใคร โลกกลมๆจะโตแค่ไหน